หัวคนป่าหัวคนป่าหัวคนป่าเขาเกิดขึ้นมาเพื่อชาวนาชาวไร่ เพิ่มผลผลิตเพิ่มพูนกำไร ด้วยแร่ธาตุชั้นดีกว่าใครๆคุณภาพโดนใจเกษตรกรยั่งยืนคือความตั้งใจมุ่งมั่นสรรหา
นี่คือรายการข่าวชาวทุ่งนะครับวันชัยเมืองขุนเดชครับไอ้หนุ่มมาเสียเมียหนึ่งลูกสองน้องเมียงามงามคนนี้นะนำรายการนำข่าวคราวอะไรต่างๆนานานำมาเล่าเอามาเสนอให้ได้รับทราบให้ได้รับฟังกันนะเป็นประจำทุกวี่ทุกวันนะหลากหลายคลื่นหลากหลายความถี่หลากหลายจังหวัดเลยเราเจอกันเป็นประจำนะครับโดยการสนับสนุนส่งเสริมเป็นอย่างดีจาก แม่ปุ๋ยตราหัวคนป่านะครับนะก้าวเข้าสู่ปีที่100นะศตวรรษแห่งความ ยั่งยืนนะสร้างความมั่งคั่งมั่นคงร่วมกันกับพี่น้องเกษตรกรด้วยแม่ปุ๋ยชั้นเยี่ยมนะครับ เอามาให้นะพ่อแม่พี่น้องชาวเกษตรกรได้เอาไปใช้กันนะครับนะก็เกือบ100 ปีแล้วนะครับ นะเรายืนหยัดอยู่ในวงการนี้มาอย่างยาวนานด้วยความเชื่อมั่นนะครับกับผลิตภัณฑ์ของเรานะครับนะอ่ะพี่น้องเกษตรกรเอาไปใช้ได้กับพืชทุกชนิดนะครับนะก็ช่วยนะในเรื่องต่างๆได้เป็นอย่างดีเลยนะครับนะเร่งเขียวเร่งใบนะครับใบใหญ่แตกรากดีนะโตเร็วนะพืชแข็งแรง นะครับนะรากเดินดีนะจะเป็นไม้ดอกไม้ประดับต่างๆนะครับนะดอกใบก็สวยสวยนะเอาไปใช้ในนาข้าวนะครับนะข้าวออกเต็มรวงนะเต็มนาขายได้ราคาดีนะครับนะพืชไร่นะไร่อ้อยนะครับความหวานนะครับความหวานซีซีต่างๆนี่เพิ่มขึ้นนะครับนะลำไย นะมันสำปะหลังนี่หัวนี่ขุดมานี่โอ้นะยักษ์ยักษ์ใหญ่ๆไม่ผิดหวังแหละนะครับนะ สวนผลไม้ต่างๆนะครับนี่ก็ ติดผลดกดีนะครับนะขั้วเหนียวไม่หลุดร่วงง่ายนะเพราะฉะนั้นติดผลดกนะลูกใหญ่รสชาติดีสีสันดีขายได้ราคาดีนะอ่ะเอาไปใช้กันหลากหลายสูตรนะครับนะกับแม่ปุ๋ยตราหัวคนป่า ที่สุโขทัยนี่ก็อำเภอสวรรคโลกนะครับนะหาซื้อได้ที่ร้านพนาวันเกษตรพันธ์นะครับนะพนาวันเกษตรพันธ์อยู่3แยกไฟแดงด้านเหนือนะ3แยกไฟแดงใหม่ นะครับนะที่จะตรงไปศรีสัตว์ที่จะเลี้ยวขวาไปศรีนครบางคนเรียก3แยกคลองยาง นะครับนะร้านพนาวันก็อยู่ตรงนี้นะครับนะอยู่ทางแยกไปศรีนครนี่แหละนะครับ ศรีนครนี่ก็หาซื้อได้ที่ร้านหนองบัวเกษตรพันธ์นะครับตรงข้าม3แยกตลาดนาใหม่นะอุตรดิตถ์ที่ห้างชัยฟ้าเกษตรพันธ์นะครับนะอยู่ใกล้ๆท่ารถบขส.
Uttaradit นะครับอำเภอตรอนนี่ก็ที่ร้านจินดาเกษตรพันธ์นะครับนะหมู่2วังแดงนะครับ อำเภอพิชัยก็ที่ร้านธีระเกษตรพันธ์นะครับอยู่หน้าธกส.เมืองพิชัย อำเภอทองแสนขันนี่ก็ที่ร้านพาขวัญเกษตรพันธ์นะเยื้องๆธนาคารธกส.ทองแสนขันแล้วก็ร้านคำสุขเกษตรพันธ์นะอยู่ข้างน้ำมันวังโป่งทองแสนขัน อำเภอน้ำปาดก็ที่ร้านแสนต่อเกษตรพันธ์นะครับสี่แยกไฟแดงน้ำปาดก่อนที่จะถึงปั๊มน้ำมัน PT น้ำปาด จังหวัดพิษณุโลกนะครับที่อำเภอวังทองหาซื้อแม่ปุ๋ยตราหัวคนป่าได้ที่ร้านทองสานะครับอำเภอเมืองพิษณุโลกที่ร้านซุ่งม่งหลีนะอยู่ที่ตำบลวัดพลิกนะครับร้านเจ๊แป๋ว ตำบลสมอแขก็ที่ร้านซับไพรวันนะครับตำบลมะขามสูงที่ร้านเกษตรรากหญ้าอำเภอชาติตระการที่ร้านพัชรพรการเกษตรครับอำเภอนครไทยก็ที่ร้านอเจริญชัยอยู่ที่ตำบล หนองกระท่าวนะนี่คือพิษณุโลกนะครับจังหวัดแพร่ก็ที่ สหกรณ์การเกษตรวังชิ้นสหกรณ์การเกษตรเมืองรองสหกรณ์การเกษตรร้องกวางนะสหกรณ์การเกษตรเมืองสองนะจังหวัดน่านก็ที่สหกรณ์การเกษตรท่าวังผานะครับนะเหล่านี้นะสามารถที่จะหาซื้อผลิตภัณฑ์นะตราหัวคนป่าเอาไปใช้ได้เลยนะครับไม่เฉพาะแต่แม่ปุ๋ยตราหัวคนป่าเท่านั้นนะครับนะปุ๋ยน้ำทางใบนะครับฮอร์โมนพืชปุ๋ยเกล็ดอะไรพวกนี้เนี่ยนะครับนะครบครันทุกร้านในเครือของเรา สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมกับศูนย์บริการข้อมูลของแม่ปุ๋ยตราหัวคนป่าครับ099 002 4999 099 002 4999
หัวคนป่าหัวคนป่าหัวคนป่าเขาเกิดขึ้นมาเพื่อชาวนาชาวไร่ เพิ่มผลผลิตเพิ่มพูนกำไร ด้วยแร่ธาตุชั้นดีกว่าใครๆคุณภาพโดนใจเกษตรกรยั่งยืนคือความตั้งใจ
อันนี้ไม่พอมาเอาเพิ่ม
ไม่ดีจริงไม่มาส่งรอบเนาะจะเช่า11กระสอบอะ
แต่เช้าไม่พอ
เอาอีหลับไหม
มาเอาอีกสี
สี นี่เขาต้องมีรถยกงี้
ลุงหนันเอาหลักฐานมาให้ดูว่าใช้หมดไปหลายกระสอบแล้ววันนี้มาเอาเพิ่มมาเกษตรกรใช้กันเยอะมากปุ๋ยตาหัวคนป่าเขามีหลายสีหลายสูตรมากๆเลยแกเพราะแต่ละฤดูกาลก็ไม่เหมือนกันคนใช้เขารู้กันจ้ะอันไหนดีนี่เขาปากต่อปากบอกต่อๆกันเลยนะหรือจะเข้ามาปรึกษาที่ร้านก็ได้
เคยสุโขทัยหนุ่มนั่นสวัสดีพี่มานิตค่ะ
สวัสดีครับครับ
ดีค่ะ ใจอีตัวไหนอยู่แล้วพี่
4600 ก็ใจอยู่สาว88นี่เป็นเข้ารอบแรกครับมันจะทำให้แตกก่อดี
จ้ะ
search เข้าไปดูใน Google ก่อนก็ไม่รู้ว่าเพราะเราไม่ใช่คนที่นี่มีเบอร์โทรก็โทรมาถาม
อ๋อ
ก็ตามมาซื้อที่นี่ก็จนทุกวันนี้เลยพอเอาไปใช้แล้ว ข้าวมันแตกกอดี แตกกอดีมากเลย
ลองหลายแบรนด์แล้ว
ลองมาหมดทุกแบรนด์ครับลองมาหมดเลย
ต้องเรียกถูกนะ
ครับหัวคนป่านี่เลย
หัวคนป่านะไม่ใช่บางคนก็เรียกคนหัวป่าบางคนก็คนหัววัวป่าอะไรอย่าง หัวคนป่าแก
พ่อจ๋าแม่จ๋ามีใครเคยใช้ปุ๋ยยี่ห้อนี้บ้างแล้วคอมเมนต์กันมาได้เลยนะหนูเข้ามาในร้านพนาวันเกษตรพันธุ์นะเห็นลูกค้าเข้ามาสั่งซื้อกันจริงจังเลย
จุดเด่นของร้านเราคืออะไรจ๊ะ
ที่ร้านนะจ๊ะก็จะมียาครบทุกอย่างเลยนะจ๊ะไม่ว่าจะเป็นปุ๋ยเป็นยา ยาฆ่าหญ้ายาฆ่าแมลงนะคะยาเชื้อโรคแล้วก็แบคทีเรียนะคะแล้วก็จะเป็นฮอร์โมนอาหารเสริมจ้ะ
มีครบเลยไม่ว่าจะเป็นพวกกำจัดวัชพืชต่างๆหรือว่าจะเป็นฮอร์โมนอาหารเสริมเนาะ
ใช่ ใช่ค่ะ
ปุ๋ยที่ดีต้อง
ปุ๋ยตาหัวคนป่าเองเย้
ลองเอาไปใช้กันเด้อ
คนป่าหัวคนป่าหัวคนป่าประกาศศักดาเพื่อชาวนาชาวไร่ เพิ่มผลผลิตเพิ่มพูนกำไร
อ่ะนี่ก็บรรยากาศนะสนุกสนาน ที่ร้านพนาวันเกษตรพันธุ์สวรรคโลกนะครับน้องแนนนี่มารีวิวให้นะครับนะผู้บริหารร้านยืนยันขายดีพี่น้องเกษตรกรผู้ใช้ยืนยันนะใช้ดีจริงๆนะซื้อใช้ซ้ำนะครับกันมาตลอดนะเพราะฉะนั้นมั่นใจได้ นะครับนะนี่คือปุ๋ยคุณภาพจากบริษัทยิบอินซอยยืนหยัดเข้าสู่ปีที่100นะอย่างภาคภูมิใจนะกับปุ๋ยตราหัวคนป่า อ่ะทีนี้มาว่ากันต่อข่าวคราวของเรามาดูเรื่องของพี่น้องชาวนา เขาบอกว่า10จังหวัดเตรียมบุกทำเนียบ นะครับทวงมาตรการดันราคาข้าวเปลือกเกวียนละหมื่น คือสิ่งที่เรียกร้องไปนะครับนะกับสิ่งที่ได้มาเนี่ยเขาบอกว่าแหมไม่น่าจะพอนะ ไร่ละพันแค่10ไร่นะครับเรื่องของการชดเชยอะไรเนี่ยนะก็คงจะปัดหมดเลย นะครับก็เลยต้องมาทวงหน่อย นายปราโมทเจริญศิลป์นายกสมาคมชาวนาและเกษตรกรไทยเปิดเผยบอกว่า ได้รับการประสานจากกลุ่มชาวนาในหลายจังหวัดถึงมติคณะกรรมการนโยบายและบริหารข้าวแห่งชาตินะนบค.นะครับเมื่อ วันที่ 26 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาที่เห็นชอบให้จ่ายเงินชาวนาไร่ละ 1,000 บาท เพื่อช่วยการผลิตข้าวนาปลังนะเขาบอกว่ายังไม่ตรงวัตถุประสงค์และข้อเสนอที่ชาวนาร้องขอให้แก้ปัญหาราคาข้าวตกต่ำ และลดภาระการเพาะปลูกชาวนาดังนั้นกลุ่มชาวนาในหลายจังหวัดจะเคลื่อนไหวโดยก็ได้นัดหมายรวมตัว และเดินทางไปชุมนุมที่ทำเนียบรัฐบาลในวันที่ 3 มีนาคมนี้นะครับวันจันทร์นี้เลยนะครับทั้งนี้กลุ่มชาวนาที่ได้นัดหมายเดินทางไปชุมนุมที่ทำเนียบรัฐบาลเบื้องต้นมี 10 จังหวัดนะไม่ว่าจะเป็นอยุธยาสุพรรณบุรีนครปฐมอ่างทองชัยนาทสิงห์บุรีนครสวรรค์พิจิตรพิษณุโลกสุโขทัยเป็นต้นนะรวมจำนวนหลายร้อยคน โดยยืนยันขอให้นายกและคณะรัฐมนตรีพิจารณาข้อเสนอ ที่ชาวนาได้ยื่นเรื่องเอาไว้ก่อนหน้านี้ก็คือ การออกมาตรการชดเชยราคาข้าวเริ่มต้นเกวียนละ 10,000 ถึง 11,000 บาทเป็นเกณฑ์เพื่อให้ชดเชยกับต้นทุนการเพาะปลูกและเกษตรกรมีรายได้เพียงพอต่อการเพาะปลูกในฤดูกาลถัดไป สำหรับสมาคมคงไม่มีการเคลื่อนไหวหรือทำหนังสือถึงหน่วยงานรัฐแล้วนะไอ้ด้วยว่าที่ผ่านมาเนี่ย ได้ยื่นข้อเสนอและเข้าชี้แจงในทุกคณะทำงานที่มีตัวแทนสมาคมเข้าร่วม เมื่อ 26 กุมภาพันธ์นี้ก็ได้ชี้แจงและก็ยืนยันตามข้อเรียกร้องของชาวนาที่ได้ประสานให้สมาคมผลักดันมาต่อเนื่องนะตอนนี้คงต้องติดตามมติของที่ประชุมครม.ในสัปดาห์หน้าว่าจะพิจารณาอะไรเพิ่มเติมหรือแค่จะเห็นชอบมาตรการจ่ายเงินไร่ละ 1,000 บาทไม่เกิน 10 ไร่เท่านั้น สำหรับราคาข้าวเปลือกเจ้าในภาคกลางขณะนี้อยู่ในระดับทรงตัวราคาเฉลี่ย 7,000 ถึง 8,000 บาทขึ้นอยู่กับความชื้นนะ ช่วงนี้นี่ก็จะเป็นเรื่องของข้าวภาคกลางนะส่วนภาคเหนือนี่ก็ เก็บเกี่ยวไปตั้งนานแล้วเนาะ นะครับ ขายไปตั้งนานแล้ว <laughs> และตอนนี้กำลังรออะไรนะนาเปอะใช่ไหม อีนาเปอะนี่ก็จะ ค่อนข้างเสี่ยงหน่อยเพราะว่าเข้าหน้าแล้งแล้วล่ะนะครับ น้ำท่าไม่ค่อยจะมีเสี่ยงเจ๊ง แต่ถ้ามันได้ก็ดีเนาะ <laughs> นะเผื่อฟลุกอะไรอย่างเงี้ยนะ สวยบุหรี่ไฟฟ้าในตอนนี้นายกอุ๊งอิ๊งสั่งปราบปรามนะครับภายใน 30 วันนะครับก็ปรากฏว่ามีการแฉกัน นะครับเปิดเอกสารลับนะครับ มีกองทัพมดค่อยๆขนทีละเล็กคนละน้อยนะครับ ขนของจีนทะลักมาชายแดนท่านผู้ฟังแล้วมีการแอบตั้งโกดังพักอยู่ริมชายแดนทางด้านใต้แล้วก็ตะวันออกด้วย นายจิรายุห่วงทรัพย์ที่ปรึกษานายกนะเป็นโฆษกประจำสำนักนายกด้วยนะครับก็เปิดเผยนะบอกว่าจากการที่ได้รับเอกสารลับเกี่ยวกับฐานข้อมูลการค้าบุหรี่ไฟฟ้า ที่มีการลักลอบนำเข้าแอบกระจายขายในชุมชนไม่ไกลจากสถานศึกษา โดยบุหรี่ไฟฟ้าเป็นการลักลอบนำเข้ามาทั้งหมด จากข้อมูลเนี่ยพบว่ามีการสำแดงมาจากจีนแต่แจ้งว่าใช้ไทยเป็นทางผ่านไปยังประเทศอื่น ก็จึงต้องมีการตรวจสอบว่ามีการผ่านด่านบริเวณพรมแดนหรือด่านศุลกากรบริเวณใด หลังได้เอกสารลับมา1 เดือนเนี่ยนะ ก็ส่งชุดเฉพาะกิจหาข่าวก็พบว่ามีเจ้าหน้าที่มีส่วนเกี่ยวข้องที่ด่านพรมแดนหลายจุดปล่อยผ่านเข้ามาแล้วมีคนรับไปขายต่อโดยมีโกดังพักของขนาดใหญ่กระจายอยู่ทั่วประเทศ ในกรุงเทพมีการตรวจทั้ง 50 เขตพบว่าในพื้นที่แหล่งท่องเที่ยวมีมากกว่า 20 จุด โดยแต่ละร้านเนี่ยเปิดขายกันแบบไม่เกรงกลัวกฎหมายเลย เบื้องต้นลงพื้นที่สำรวจเขตคลองสามวาคันนายาวพบว่า มีร้านขายบุหรี่ไฟฟ้า 15 จุดในพื้นที่สถานีตำรวจนครบาลคันนายาวนะก็เลยโทรไปหาผู้กำกับแต่ก็ได้รับการยืนยันว่า ในพื้นที่เนี่ยไม่มีหรอกนะ แต่พอรุ่งขึ้นลงพื้นที่ไปตรวจสอบกลับพบว่าข่าวรั่วทำให้หลายร้านที่แอบขายบุหรี่ไฟฟ้าปิดร้านหนี ก็จึงเปลี่ยนแผนเข้าไปสำรวจในถนนคูบอนแล้วก็นวลจันทร์ก็จับได้3ร้าน นะรวมมูลค่า3ล้านบาท มีอุปกรณ์คล้ายๆกับอาร์ตทอยไม่ว่าจะเป็นตุ๊กตาโดเรมอนกล่องนมเยอะแยะเลยที่สำคัญเป็นร้านริมถนนอำพรางหน้าร้านคล้ายๆร้านขายโทรศัพท์นะหรือ เอาม่านมาปิดด้านหน้าร้านบางร้านห่างโรงเรียนแค่50เมตร ร้านที่ได้ลงพื้นที่เนี่ยด้านหน้ามีป้ายอย่างเขียนเอาไว้บอกว่าชุดนักเรียนห้ามเข้านั่นหมายความว่าเด็กเข้าไปซื้อได้แต่ห้ามใส่ชุดนักเรียนเข้าไปนะ จากนั้นนำข้อมูลชุดนี้รายงานไปยังเลขานายกก็จึงมีการประชุมหาทางแก้ไขเร่งด่วนเพราะการมีบุหรี่ไฟฟ้าไว้ในครอบครองถือว่าผิดกฎหมายถ้ามีไว้จำหน่ายมีโทษจำคุกไม่เกิน3ปีปรับด้วย จากรายงานเนี่ยพบว่า1ร้านขายบุหรี่ไฟฟ้าแม้มีขนาดเล็กอย่างเช่นตามตลาดนัดหรือริมถนนเนี่ย ต้องจ่ายส่วยเดือนละ 1,000 ถึง 5,000 บาทให้กับเจ้าหน้าที่ท้องถิ่น ไม่รวมร้านขนาดใหญ่ที่เป็นยี่ปัวนะต้องจ่ายเดือนละ 100,000 บาทเพราะบุหรี่ไฟฟ้าในตลาดมีราคาสูงตั้งแต่500ถึง 20,000 บาทในเอกสารลับระบุถึงการลักลอบนำเข้าบุหรี่ไฟฟ้าจากต่างประเทศ ส่วนใหญ่นี่ก็จะมาทางด่านทางภาคใต้ขณะที่ลักลอบเข้ามาทางเรือมากสุดโซนตะวันออกขณะที่บางแห่งมีการแจ้งว่าเป็นสินค้าผ่านแดนเพื่อส่งไปยังประเทศที่3แต่มีการลักลอบเปิดตู้นำออกมามากสุดก็แถวๆชายแดนทางตะวันออกติดกับประเทศลาว เยอะแยะเต็มไปหมดท่านผู้ฟังละเพราะว่าไทยเทาเราก็เยอะครับ <laughs> คนไทยหากินสีเทาๆมันเยอะ ของอย่างเงี้ยของผิดกฎหมายอะไรพวกนี้นะมันเดินเข้ามาเองไม่ได้หรอกนะถ้าไม่มีไทยเทาเนี่ย <laughs> นะช่วยทำงานให้กับมัน อาชญากรรมบ้างนะครับนี่ก็กิ๊กหนุ่มพ่ายรักนะผู้ฟังครับ สาวเจ้ายังไม่เลิกกับผัว อยากจะได้เมียเขาเอามีดแทงมันซะตายเลยว่างั้นนะ เรื่องราวข่าวนี้ตำรวจโรงพักนิคมพัฒนา อันนี้เขาได้รับแจ้งมีเหตุทำร้ายร่างกายมีผู้เสียชีวิตแล้วก็ได้รับบาดเจ็บ ที่ห้องพักเลขที่ 28/20 หมู่ 5 ตำบลนิคมพัฒนา อำเภอนิคมพัฒนาจังหวัดระยองก็รุดไปทำการตรวจสอบพร้อมด้วยฝ่ายสืบสวนนะแล้วก็เจ้าที่หน่วยกู้ภัยแพทย์เวร ไปถึงนี่ก็ เจอศพนายอุทิศอายุ 36 ปีชาวอุบลราชธานีมีบาดแผลจากการถูกฟันด้วยของมีคมเข้าตามร่างกายหลายแห่ง แล้วก็นอกจากนี้ก็เจอนางสาวนรีรัตน์อายุ 34 ปีแฟนสาวของคนตายได้รับบาดเจ็บด้วย มีบาดแผลถูกฟันเข้าใต้คางด้านขวา ส่วนผู้ที่ก่อเหตุคือนายสมเกียรติครับอายุ 37 ปีไอ้หนุ่มโคราช โดนตำรวจล็อกคอไว้ได้ในที่เกิดเหตุพร้อมด้วยของกลางอาวุธมีดพับปลายแหลม จากการสอบสวนทราบว่านายสมเกียรติเนี่ยรู้จักแล้วก็คบหากับนางสาวนารีรัตน์ซึ่งเป็นแฟนของคนตาย รู้จักกันทาง Facebook ได้ 5 เดือน นางสาวนารีรัตน์เนี่ยแสบท่านผู้ฟังรับบอกว่าเลิกกับผัวแล้วเลิกแล้วค่ะ หนูเลิกกับเขาแล้วค่ะว่างั้น แต่ภายหลังนี่นายสมเกียรติรู้ว่าทั้งคู่เนี่ย ยังคบหากันอยู่ เลิกอะไรอะเลิกผ้าละสิ ก็เลยไม่พอใจครับ มีการท้าทายกันผ่านทาง Facebook แล้วก็นัดหมายมาเคลียร์ปัญหากันที่ห้องพักดังกล่าว ก่อนเกิดเหตุนายสมเกียรติกินเหล้าซะเมาเลย แล้วก็เดินทางมาที่ห้องพักที่เกิดเหตุพร้อมพกมีดติดตัวมาด้วย มาถึงมาเจอกับนายอุทิศเนี่ย ซึ่งก็นอนอยู่กับอีตัวแสบ <laughs> นางสาวนารีรัตน์ ระหว่างนั้นเพื่อนนายอุทิศเห็นเหตุการณ์ก็เข้ามาช่วยครับ มันเห็นผัวเมียเขานอนอยู่ด้วยกันมันโมโหมากเลยเลยฟังครับทะเลาะกันมีปากมีเสียงกัน ไหนบอกเลิกแล้วไงล่ะ แล้วก็นี่ไงเลิกไงกูเลิกผ้าอยู่นี่ไง นะครับโมโหกันทะเลาะกันในนายสมเกียรติเอามีดจี้ใต้คางนางสาวนารีรัตน์อีตัวแสบนี้นะครับเพื่อนนายอุทิศเห็นก็เข้ามาช่วย ถือไม้เบสบอลเข้ามาด้วยนายอุทิศก็เอาไม้เบสบอลตีที่หัวแล้วก็แขนของนายสมเกียรติไป3 ครั้งไอ้นายสมเกียรติโมโหครับเอามีดฟันนายอุทิศจนตาย เบื้องต้นเจ้าหน้าที่แจ้งข้อหานายสมเกียรติฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาทำร้ายร่างกายผู้อื่นนะได้รับอันตรายแก่กายและจิตใจครับเอาตัวส่งพนักงานสอบสวนดำเนินคดีตามกฎหมาย ผัวตายกิ๊กติดคุก สาเหตุเกิดจากผู้หญิงแค่คนเดียวแล้วนะฟังนะ ผู้หญิงที่ไม่รู้จักพออะไรอย่างเงี้ยนะ สะใภ้อิตาลีแทบช็อกแล้วครับ นะนี่ก็แม่ผัวให้สมบัติมาท่านผู้ฟังเก็บไว้ตั้งนานไม่รู้นะว่าโอ้โหมูลค่ามันจะมหาศาลขนาดนี้ เป็นทองคำอิตาลี 99% นะท่านผู้ฟังเยอะกว่าเปอร์เซ็นต์ทองของไทยเราอีกนะ มีผู้ใช้ TikTok ชื่อว่านโมบ้านช่างทองเขาโพสต์คลิป มีลูกค้านำแผ่นทองนะลักษณะคล้ายๆกับ แผ่นทองคำนะทองคำที่เขารีดเป็นแผ่นนะ เขาเอามาให้ทางร้านนโมบ้านช่างทองตรวจสอบดูว่าเป็นทองจริงหรือเปล่าหรือว่าทองที่เอาไว้สำหรับหล่อพระว่างั้น โดยตัวผู้เป็นแม่ไม่กล้าเข้ามา ให้ลูกสาวเอาเข้ามาให้ตรวจเช็คดูเนื่องจากกลัวว่าถ้ามันไม่ใช่ทองแท้แล้วเนี่ยจะอายว่างั้นก็เลยให้ลูกสาวเข้ามา โดยบอกว่าแผ่นทองนี้เป็นสมบัติเก่าของแม่ผัวอยู่ที่ประเทศอิตาลีให้แม่ตนเองมาซึ่งแม่ตนเองเป็นลูกสะใภ้ ซึ่งในคลิปเนี่ยจะเห็นได้ว่าเมื่อคุณนโมเจ้าของร้านทองเห็นแผ่นทองนี้ก็บอกว่า ไม่เคยเห็นแผ่นทองอย่างนี้มาก่อนแต่มองจากสายตาก็มั่นใจว่าเป็นทองแท้ จากนั้นก็เอามาตรวจสอบในเครื่องเอ็กซเรย์ ก็พบว่าเป็นทองคำเปอร์เซ็นต์สูงมากๆเลย 99% นะ 99 กว่าด้วยนะสูงกว่าเปอร์เซ็นต์ทองในประเทศไทยเราอีก และเมื่อนำทองที่นำมาตรวจเช็คเอาไปหลอมมีน้ำหนักถึงเกือบครึ่งโล ราคามูลค่าถึง 1,477,810 บาท ที่ตอนที่เอามาให้ตรวจเช็คดูก็คิดว่าได้สัก100,000ก็ดีใจแย่แล้วว่างั้นปรากฏว่าเป็นล้านเลยนะ โดยเจ้าของแผ่นทองคำยังบอกอีกว่าที่เอามาให้เช็คเนี่ยเป็นแค่ส่วนเล็กน้อยแผ่นทองของตนเองยังมีอยู่อีกเพียบเลย แต่อยู่ที่อิตาลีนะ นะครับ นักข่าวก็เดินทางไปหาเจ้าของร้านนะครับนายทวีพรลือพัฒนวัน นะซึ่งก็อยู่ที่ถนนสายท่าลานไปสระบุรี อำเภอบ้านหมอสระบุรีซึ่งก็ภายในร้านนี้ก็ มีลูกค้าเข้ามานำทองมาให้ตรวจเช็คแล้วก็ขายมั่งซื้อมั่ง ตามภาษาร้านทองเนาะ นายนโมบอกว่า มีลูกค้านำทองที่เป็นแผ่นเข้ามาให้ตรวจสอบซึ่งได้มาจากประเทศอิตาลีเป็นทองของแม่ย่ามอบมาให้ซึ่งทางลูกสะใภ้ก็ไม่ได้รู้ค่าอะไรทองลักษณะแบบนี้ในเมืองไทยไม่มีเป็นแผ่นๆ ซึ่งตัวนี้ก็ตกใจอยู่เหมือนกันนะ แต่เมื่อเห็นและสัมผัสก็รู้ว่าเป็นทองคำแน่นอนล่ะ คล้ายๆกับทอง 99 ที่รีดทำให้ลูกค้าเนื่องจากทางร้านก็เป็นร้านช่างทองอยู่แล้วและเมื่อเห็นทองคำชิ้นนี้ตนเองก็รู้สึกตกใจมากเนื่องจาก มีจำนวนเยอะ ทางแม่ที่นำทองให้ลูกมาตรวจเช็คก่อนหน้านั้นก็เนื่องจากกลัวว่าจะเป็นทองไม่แท้ และไม่รู้ว่าจะมีเปอร์เซ็นต์ที่จะขายได้หรือเปล่า จากการตรวจสอบเพราะว่าเป็นทอง 99% เป็นทองบริสุทธิ์มากๆและเมื่อเรียกแม่ของน้องนะครับนะเข้ามาและทราบว่าเป็นทองคำแท้ก็รู้สึกตกใจที่ตกใจหนักขึ้นมากเลยก็เมื่อรู้ว่ามูลค่าสูงถึง 1,400,000 กว่าบาททำให้เจ้าของทองถึงก็ช็อกเลยหัวใจจะวายเขาว่างั้นนะ ซึ่งทองเนี่ยก็เก็บอยู่ที่เมืองไทยไว้นานแล้วนะแล้วก็ไม่มีใครรู้ค่าของมัน ตอนแรกทางร้านก็คิดว่าถ้าเป็นทองแล้วเอามาหลอมขายได้สัก100,000ก็ยังดีลูกสาวก็บอกว่าเอาสัก 30,000 ก็ดีแล้วดีกว่าเอาไปหล่อพระว่างั้นนะซึ่งเขายังมีอยู่อีกเยอะนะมากกว่าที่เอามาเนี่ยหลายเท่าเลยแต่ว่าอยู่ที่อิตาลีซึ่งทองที่ลูกค้านำมาให้ตรวจเช็คเนี่ยทางลูกค้าก็ไม่ได้ขายให้กับทางร้านนะทางร้านก็เลยแนะนำให้ว่าถ้าไม่รีบใช้เงินก็เก็บไว้เป็นทุนทรัพย์เอาไว้ให้ลูกเรียนนะหรือเอาไว้เก็งกำไรราคาจะขายเมื่อไหร่ก็ได้ว่าอย่างนั้น นะเขาบอกว่าวันนั้นนะตนเองได้ทำหน้าที่หลอมทองแล้วก็พบว่าทองมีเปอร์เซ็นต์สูงเวลาหลอมแล้วทองจะออกมา ลายสวยเลยนะเวลาเล่นไฟแล้วเนี่ยนะหน้าที่จะออกมาเป็นลายไม้ได้นะครับแต่ถ้าทองเปอร์เซ็นต์ต่ำจะทำลายไม่ได้ทองที่ทำไปเนี่ยหน้าเป็นลายไม้หน้าสวยงามมากเจ้าของมีความพึงพอใจมากเขาว่างั้น นะเอายินดีด้วยนะครับไปเก็บเอาไว้ตรงซอกไหนมุมไหนไปเรียบ รวบรวมมาให้หมดนะ <laughs> ช่วงนี้นี่ทองบาทละเท่าไหร่แล้วนะครับเปอร์เซ็นต์ตั้งขนาดนี้นะ
หัวคนป่าหัวคนป่าหัวคนป่าเขาเกิดขึ้นมาเพื่อชาวนาชาวไร่เพิ่มผลผลิตเพิ่มพูนกำไร ด้วยแร่ธาตุชั้นดีกว่าใครๆคุณภาพโดนใจเกษตรกรยั่งยืนคือความตั้งใจมุ่งมั่น
นี่คือรายการข่าวชาวทุ่งนะครับนะดำเนินรายการโดยวันชัยเมืองขุนเดชนะ หนุ่มมาเสียเมียหนึ่งลูกสองน้องเมียงามงามคนนี้นำรายการมาจนถึงช่วงสุดท้ายท้ายสุดแล้วนะเวลาก็ไล่หลังมาแล้วนะครับนะก็นำรายการจากลากันไปก่อนก็แล้วกันนะครับนะทิ้งท้ายด้วยงานเพลงเพราะๆนะเอาไว้นะครับปิดท้ายรายการซะหน่อยก็อย่าลืมกันล่ะนะครับพี่น้องเกษตรกรนะ กับแม่ปุ๋ยตราหัวคนป่านะครับนะก้าวเข้าสู่ปีที่100นะครับนะ1ศตวรรษนะแห่งความมั่นคงยั่งยืนนะร่วมกับพี่น้องเกษตรกรไทย ด้วยแม่ปุ๋ยคุณภาพดีนะครับนำพามาจากต่างประเทศนะแหล่งผลิตไหนและธาตุอะไรที่ประเทศไหนดีที่สุดเราเอามาผลิตให้ได้ใช้กันนะครับนะปุ๋ยเต็มเม็ดเนื้อปุ๋ยเต็มสูตรนะเนื้อปุ๋ยเต็มกระสอบนะครับ50กิโลกรัม no filler นะไม่เติมสารเติมเต็มลงไปให้มันเปลืองพื้นที่นะครับนะ1กระสอบต้องเป็นเนื้อปุ๋ยล้วนๆนะไม่เอารัดไม่เอาเปรียบพี่น้องเกษตรกรแน่นอนนะสังเกตกระสอบนะข้างๆก็จะเป็นแถบใสๆให้ได้มองให้ได้เห็นเนื้อปุ๋ยกันเลยแหละนะครับธาตุอาหารหลักธาตุอาหารรองธาตุอาหารเสริมครบถ้วนนะครับนะเอาไปใช้กันนะครับนะอยากให้ข้าวเต็มนานะครับนะออกรวงดีนะใบเขียวใบตั้งทนทานนะครับรากเดินดีนะครับผลไม้นะลูกโตติดผลดกขั้วเหนียวไม่หลุดร่วงง่ายนะเต็มต้นเลยนะครับนะอวบๆใหญ่ๆนะครับ นะขายได้ราคาดีนะไรอ้อยนี่ก็นะสูงใหญ่นะลำต้นโต นะความหวาน CCS นี่เพิ่มขึ้นนะครับหรือว่าจะเป็น มันสำปะหลังนะครับขุดขึ้นมางัดขึ้นมานี่หัวนี่บิ๊กเบิ้มใหญ่ยักษ์เลยนะครับนะก็เอาไปใช้กัน นะร้านค้าต่างๆนะครับนะก็บอกก็กล่าวกันนะให้รู้เนาะนะก็ไปหาซื้อหาใช้กันนะครับมีจำหน่ายหมดแหละนะครับนะก็เลือกซื้อได้เลยตามร้านค้าที่ประกาศไปนะหรือจะโทรมาพูดคุยสอบถามที่ศูนย์บริการข้อมูลของเราได้เลย 099 002 4999 นะครับ 099 002 4999 นะครับนะอ่ะวันนี้ล่ำลากันไปพรุ่งนี้มาใหม่สวัสดีครับ